ไข่กระทะในถ้วยฟอยล์ทำกินก็ได้ทำขายก็เลิศ
แต่ก่อนที่เราจะไปทำไข่กระทะ วันนี้แอดมีหม้อนึ่งไฟฟ้าของ Simplus มาแนะนำ
ใช้งานง่ายมาก ใบเดียวครบจบทุกการใช้งาน ต้มผัดแกงทอด
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันร้อนนำหมูบดลงไปผัด
น้ำ
ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี
ผัด
เสร็จแล้วพักไว้ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อนึ่ง
ใส่
แล้วปิดฝาต้มให้เดือดระหว่างรอน้ำเดือด
ระหว่าง
นำถ้วยฟอยล์วางบนชั้นนึ่งไข่ไก่ใส่ลงไป
ตอก
จำนวนตามต้องการไข่เสร็จแล้วนำไปนึ่งในน้ำเดือด
ตอก ปิด
ฝารอให้ไข่ขาวเซ็ตตัว
ไข่ขาวเซ็ตตัวดีแล้วใส่หมูบดที่ปรุงรสไว้ลงไป
ตามด้วยกุนเชียง
หมูยอและปูอัด
ปิดท้ายด้วยแครอทหั่นเต๋า เสร็จแล้วปิดฝาต่อจนไข่แดงสุกตามชอบค่ะ
นึ่ง นี่
ไข่กระทะในถ้วยฟอยล์ของแอสเสร็จแล้ว สีสวยน่ากินมากก่อนทานเหยาะซอสเพิ่มความอร่อยชอบกินไข่กระทะลองทำกันดูนะ
ก่อน ไข่